จัดทำร่างรัฐธรรมนูญ โดยที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน เก้าสิบเก้า คนจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
เอาลุก
จังหวัดละหนึ่งคน
ลุกเร็ว
และที่มาจากการคัดเลือกโดยที่ประชุมของรัฐสภา
ลุก
ยี่สิบสอง คน
อ้า
ร่างแก้ไขของสามร่างนะคะมีความแตกต่างกันในประเด็นการทำประชามติโดยร่างของพรรคชาติไทยพัฒนานะคะให้นำร่างที่สสรร่างเสร็จแล้วส่งกลับมาขอความเห็นชอบจากสภา
ย เอาอืม
ขณะที่ร่างของพรรคร่วมเมื่อสสรยกร่างเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต้องส่งต่อให้กกตทำประชามติภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันหากประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบก็จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหากประชาชนไม่เห็นชอบก็ต้องมาเลือกตั้งสสรกันใหม่เพราะว่าทันทีที่ยกร่างเสร็จสสรก็จะหมดวาระทันทีนะคะอย่างไรก็ตามค่ะผู้ที่เสนอขอแก้ไขได้ชี้แจงว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีบทบัญญัติหลายประการที่ไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยไม่ส่งเสริมระบบพรรคการเมืองแต่ยืนยันว่าการแก้ไขครั้งนี้ยังคงรักษาซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยืนยันการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับประเทศตอนนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ตั้งคำถามถึงข้อห้ามในการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ
เอา เอาเอา
แถลงคุณอภิสิทธิ์ยืนปุ๊บผมตอบทันที มันไม่มีใครกลัวใครครับ ใจจะไปพูดให้กำกวม บอกว่าแก้รับรู้แล้วเดี๋ยวคนนั้นจะพ้นโทษมันมีมาตราไหนอะ แล้วประชาชนจะเอาด้วยอะ หมายความว่าอะไรใช่ปะถ้าประชาธิปัตย์เก่งรอบหน้ากันอะไรเยอะ ถ้าประชาชนชอบ ถ้าเห็นแนวทางของผมก็ใครจะสูญพันธุ์หรือไม่ไม่รู้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินขอบคุณครับ
ไหนๆก็อ้างตัวเป็น ผู้ที่มีการศึกษาทางกฎหมายเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามแก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์ ไม่จริงครับ ท่านเขียนเพียงตามหลักของรัฐธรรมนูญนั่นเองครับว่า รัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าแก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์ไม่ได้ครับ
เสร็จแล้วเหรอมึงอีกะเพรา
ท่านยืนยันไหมครับช่วยบอกผมด้วยครับมาตราไหนครับที่ห้ามแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์
<laughs> ฮะอีกะเพรามึงเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศล่าสุดนะครับของการประชุมร่วมรัฐสภานะครับคุณวารุณีมีรายงานนะครับสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณธีระคุณวราพรนะคะ